บรึ๊บ อ่าฟึบ ฟึบ โอ้ยโอ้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 อะไรกันอะไรกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานไปเช็คเม้งเลยไม่ได้มา เช็คเด็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มาดูมากมายครับแต่วันนี้ครับ เช็คหน่อยนะครับลุงป้อมเช็คชื่อครับลุงป้อมอยู่ ตองอยู่ บัว นี่ผู้ใด ตายโอ้ อาโหสี แม่ทัพ ชาลีอ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใครซูซี่หรือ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 เปล่า
ตัวใหม่เหรอ
เจซูซี่ <laughs> แต่ทิตยากับแม่อุ้ยกับแม่ อาทิตยากับชาลีไม่อยู่ครับมาดู
อ้าวเหรอ
เมื่อเช้าซูซี่ก็ไม่อยู่เมื่อวานซูซี่ไปอยู่นู่นเลยกำแพงตรงนู้นเลย
อืมมันไกลมากเลยนะ
กำแพงตรงกระจกนั่นเลยอ่ะปีนไปบนกระจกเลย
เหรอ
อืม
เดี๋ยวต่อถ่ายก่อนเดี๋ยวป๋องไปรดน้ำต้นไม้
รถไปเลยครับมันจะได้ออกมา
อ๋อโอเคนะ
กบ โหเจซูซี่เจซูซี่เจซูซี่ เจซูซี่อย่างนี้เขาแบบเมื่อก่อนเขาพอรูปแล้วเขาก็จะขดหัวนี่เขาค่อนข้างแบบว่าชินนิดหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ โอ้ เจซูซี่สู้เขาแล้วโอ้สวัสดีครับเจ เนี่ยนี่ใครครับ สติ สติแยกตัวออกมาครับ เจ้าคือผู้ใดครับ อ่ะไก่ ไก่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  เจซูซี่กลับมาเหลือเหลือท่านแม่ทัพชาลี กับอาทิตยา
อ่ะกระเป๋าจบไหว้พระเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมาองค์หนึ่ง
ครับ โอเคครับ อืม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  ท่านแม่ทัพกับอาทิตยา หนีไปด้วยกันนะครับ โอ้เหลือเจซูซี่เงียบเหงาไปนะครับ อืม วันนี้เราเดินมาดู อ่า เจอแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พง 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 สวัสดี morning พง morning อืม เออ โอเค ไม่กลับมานะครับ โอเค ไปหาแหล่ง แหล่งอื่นที่เงียบสงบมากกว่านี้ผู้ใดคะ นี่ผู้ใด ต้า ต้ากับใคร ต้ากับใหม่นะครับ ต้ากับใหม่ครับ เปียกไม่ต้องมาช่วยเลย เปียกไม่ต้องมาช่วยเลย อ่า อ่า เด็กใหม่นะคะ นิวคัม นิวคัมครับ อืม นิวคัม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อครับ เดี๋ยวครับ มารวมรวมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตั้งชื่อให้ครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อน
กินใบไม้หมดแล้ว
อันไหนครับ
เนี่ยหมดต้นแล้ว
อ๋อ โอ้
อร่อย
อร่อย นี่นะครับ ต้นไม้เจ๊ป๋องนะครับ เจ๊ป๋องเขาไม่กล้าว่าเลย เพราะว่าเป๋า เป๋าเอ็นดูพวกน้องหอยอยู่ แต่แต่มันมากัดต้นไม้เจ๊ป๋องหมดเลย ฮ่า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  โถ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  อืม นี่ครับ ปิ๋ม ปิ๋มครับ เอาวันนี้อยู่กันเยอะเลย โจ แล้วก็พบ อืม อะไรครับ
เจอชาลีไหมคะ
โอ้ ชาลีกับ ชาลีกับเจซูซี่ยังไม่เจอครับ อันนี้เอ ชาลี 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 ท่านแม่ทัพชาลี หายตัวออกไปจากที่พำนักครับ โอ้ ยังแห้งๆอยู่นะครับ จะเข้ามาสำรวจได้ง่ายกว่า โอ้ ใคร อาทิตยามาอยู่นี่เองโอ้ยมาไกลเลย โอ้ โอ้อาทิตยาย้ายฝั่งมานะครับ นู่นนู่นนู่นอาทิตยาย้ายมาจากตรงนู้นนู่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 นแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เลยครับ เดินทางไกลอยู่นั้นชาลีอาจจะมีสิทธิ์มาอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านแม่ทัพ ไอ้ใคร อ๋อนี่พงไปแล้ว อืม สวัสดี โอ้นึกว่าจะหาไม่เจอแล้วอาทิตยา เหลือท่านแม่ทัพครับ ตามหาท่านแม่ทัพนะครับ อืม และผู้ใดอีก น้องเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าน้องเป็นเด็กใหม่น้องมานี่เลย เด็กใหม่ new new alive new alive นี่ new come new come มานี่เลยอย่าตั้งชื่อ ไว้ก่อน อยู่ร่วมกันนะอยู่ร่วมก่อน อ่า ตามหาท่านแม่ทัพต่อครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าท่านแม่ทัพอาจจะย้าย ถิ่นฐานมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เมื่อวานเจสุซี่เขาก็ย้ายมาฝั่งนี้ตรงริมกำแพงซึ่งไม่น่าจะไปแต่เขาก็ปีนไปนะครับ ต่อไปจับเขาอ่ะใครนิวคัมมาดิ โอ้วันนี้เด็กใหม่มาเยอะ อันนี้ถ่ายไปหรือยัง ถ่ายไปแล้วมั้งเดี๋ยว เอาเด็กใหม่ไปรวมกันก่อนเดี๋ยวอย่าตั้งชื่อทีเดียวนะครับ หอยนี่เดินทางได้ไกลนะเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ย เปรียบเทียบกับความ อัตราความ ความเร็วของเขานะ อันนี้ยาอ่าอันนี้ยา อัตราความเร็ว แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนี่ บอกคิดว่าเขาเดินทางได้แบบ เก่งอะบอกเห็นอยู่ในนี้ ทะลุมาจากกำแพงตะกิ๊กตะเกียง ผู้ใด อันนี้เห็นแล้วนี่อ๋ออันนี้เลเลเลกระดองเขาแปลกฮะเอ เล <laughs> เวลา ได้เจอเหมือนกับว่าได้เจอคนรู้จักอะครับเวลาแบบเราได้เจอเจอเพื่อนที่เราเคยเจอมาแล้วเราก็ได้เจอเขาอีกก็รู้สึกดีนะครับ มะนาวมาปี๊บมามะนาวมามาอะไรส้มจี๊ด เออ อ่าฮะดีใจอ่ะอภิปยาอยู่นี่ ปอก็ อยากให้เขาเป็นอิสระปอปกติปอเห็นว่าจะจับไปรวมกลุ่มกันแต่เออ นี่เป็นการ <laughs> รู้สึกว่าถ้าเราแต่ละวันเราได้รู้ว่าเขาไปไหนมาไหนเออก็ติดตามเขาก็รู้สึกสนุกดีนะครับแต่ไม่รู้จะติดตามได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่าง ในหัวใจมันได้เปลี่ยนไป ตึงตึงตึง อืม เจซูซี่กลับมา ไก่ไก่กับใครครับ ไก่ ไก่กับสติ ไก่กับสติเมื่ออยู่ด้วยกัน มาดู อ่ะ โอ้เจซูซี่โอ้เจอเจอแล้วนี่หว่าโอ้ความจำเรา ขาดแต่ท่านแม่ทัพนะครับ ขาดแต่ท่านแม่ทัพ นี่ใครครับ อันนี้คือ ต๋อง ต๋องกับผู้ใด ต๋องกับลูกเอ้ยต๋องกับป้อม ต๋องป้อม บัว ต๋องป้อมบัว ต๋องป้อมบัว โอ้ ใคร ตายกันนิดโอ้ ตายกันนิดอยู่ด้วยกันวันนี้ไม่วันนี้มาทำงานด้วยกันเหรอครับตายกันนิดโอ้ อินเทนะเราสองคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ อืม เพราะตอนนี้ก็ยัง ไม่เจอท่านแม่ทัพนะครับเดี๋ยวให้เจ้าป๋องลองรดน้ำต้นไม้เผื่อท่านแม่ทัพจะกลับมา ไอ้แก้น หิวเหรออย่าให้เจ้าแพ้อาหารปลาก่อนครับ